สวัสดีปีมะเส็งค่ะ ปีมะเส็งก็ผังชะตาเกิดเดียวกับปีมะโรงนะคะ ก็เจอหมายเลขเดียวกันค่ะ หมายเลข6โชคจากสวรรค์ค่ะ นะ ท่านที่เกิดพศนั้นๆของปีมะเส็งเกิดหลัง4กุมภาไปแล้ว ปีมะเส็งค่ะ ไม่ต้องรอมีนาเมษาอะไรนะคะ หลัง4กุมภาปีมะเส็งเลยค่ะ ถ้าก่อนต้องไปดูดวงย้อนไปนะคะ แต่ว่ามะโรงมะเส็งผังชะตาเกิดเดียวกัน ดวงคล้ายกันค่ะ แย่ๆเหมือนกันค่ะ ดีๆเหมือนกันนะคะ นอกจากฮวงจุ้ยบ้านจะช่วยได้ค่ะฮวงจุ้ยเชิงสัญลักษณ์ค่ะ นะคะ เดือนนี้มะเส็งเลข6โชคจากสวรรค์เตรียมเงินไว้เดือนหน้าด้วย เดือนหน้าดวงไม่ดีอย่างแรงนะ เพราะฉะนั้นเตรียมไว้เลยนะ เตรียมจัดการอะไรๆไว้เดือนหน้า นึกถึงเดือนหน้ามากๆ ท่านที่ติดตามออนมาตั้งแต่ปี64ตั้งแต่ออนพุธเมื่อต้นปี65เมื่อปี64ท่านดวงแย่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเชื่อเถอะค่ะหมายเลขนี้มันร้ายมาก หมายเลขเดือนหน้านี้นะ แต่หมายเลขเดือนนี้ดี ใส่เสื้อผ้าสีขาวเยอะๆนะ แต่เราจะเตรียม สำรองเก็บเอาไว้เดือนหน้านะ ไม่ว่าจะเป็นอะไร เราเตรียมซื้อ เราเตรียมจับจ่ายอะไร เราก็นึกถึงเดือนหน้านะคะ ค่ะ เดือนนี้ดี จุดธูป16 ดอกขอเอาค่ะ ใส่เสื้อผ้าสีขาวเยอะๆนะคะ สีเหลือง สีน้ำตาลได้ด้วยนะคะ สีเบจนะ นอน ท่านที่เป็นชาวทิศตะวันออก นอนตะวันออกเฉียงใต้ตรงๆนะ ออกเฉียงใต้ตรงๆ เอาเข็มทิศวัดนะคะ หมุนหัวนอนไปค่ะ ส่วนท่านที่เป็นชาวทิศตะวันตก นอนตะวันตก เฉียงใต้ อย่าสลับกันนะคะ ฟังให้ดีนะคะ ท่านที่ไม่เคยดูดวงกับออนมานานๆจะงงนะคะ ฟังซ้ำๆค่ะ มีอะไรแอดไลน์มาถามได้ค่ะนะ ไม่กล้าถามใต้โพสต์ก็ถามที่ไลน์ก็ได้ บางคนอาย ต้องอายแล้วค่ะนะถามได้เลยค่ะ ยินดีตอบค่ะ ก็ เดือนนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะ เดือนหน้าต้องระวังค่ะ เดี๋ยวเดือนหน้า เดี๋ยวพบกันนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ